เบื้องต้น คันหนึ่งรับแจ้ง แจ้งทุกเหตุในทุกพื้นที่แบบ
โอ้ ย
สวัสดีกรุงเทพทราบ หัว19ได้ขาดเป็น
แอบถามนี่ถึงไหนแล้วอ่ะหน้ามืดแล้ว เอาแป๊บมาวัดดูดิ แป๊บ มือไม่เลอะ แป๊บอยู่ตรงหน้า
คันไหนอะคันไหน
มอเตอร์ไซค์ไอ้จักรยาน
อ๋อกับรถยนต์เนาะ
จับดิมือพี่เลอะ เอาป๊อปแห้งนี่แหละ
สวัสดีชิระ85 33
วชิระ85 33 7
ว15ว40ว15ว40แยกสี่ย่าน ช่วงนี้กู้ภัยสามเสนสำราญราษฎร์อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือว8เพิ่มเติมว0
วชิระ85 33ว15เหตุว40แยกสี่ย่าน กำลังกู้ภัยสำราญราษฎร์นำเสนอยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือเบื้องต้น ในกรุงเทพ17 13 เรอัลฟาโรมิโอ001จากคดีกรุงเทพ หัว23เป็น
เอาบอดลงมาเลยบอดลงมาเลย
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลไหนวะเนี่ย
แต่นี่ชนท้ายเขาหรือว่าไง
เขา
เขาเข้ามาทางตรงเลยนี่อารมณ์แบบเหมือนผ่าไฟแดงมันช่วงแบบเขียวแดงพอดี
รถใหญ่
รถใหญ่มันเขียว แล้วก็รถจักรยานอ่ะมันเพิ่งแดง
ยังไงจักรยาน
ก็ประมาณนั้นแต่มันไม่มีอะไรหรอกก็พรบแล้วก็อย่าประกันเคลมง่ายไม่ยาก
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
อะไรนะ ที่ไหน
805 สพ
เริ่มล้ม
96
ลง
ฮะ
หัวฟาดหรือเปล่าเนี่ยประเด็น น้องปวดหัวไหม
99อ่ะ
ไม่ปวดใช่ปะ
น้องอย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้า
เงยหน้าขึ้นโอเค หายใจลึก หายใจออกหายใจลึก
นั่งไปก็ได้ นั่งไปก็ได้
ลุกไหวป่ะ ไหวป่ะ
เดินไหวเปล่า
เอาไปเลยพี่
เอาประคองไหม
อะไร
นี่
น้องมีบัตรประชาชนอะไรไหมมีเบอร์ญาติไหม
เอาไปไหน
ตรงไหนอะปาโลว่า
เดี๋ยว ก็จะใช้พรบก่อนรักษาก่อน
ได้ใช้พรบรถ
ใช้พรบรถใหญ่
ถ่ายทะเบียนไปเลยพี่ ไม่เป็นไรตรงนั้นแค่น่าจะปั่นมาเหนื่อยก็เกิดเหตุ ก็อย่าใช้พรบ ก็ ติด แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เป็นประกันกับเขา
ถ่ายพรบไว้ไอ้ถ่ายไม่ให้ถ่ายหน่อยดิ
เอาอย่างนั้นตรงปาโลเลยใช่ไหม
พี่ครับจักรยานจะต้องเอาไปด้วยไหมครับ
จักรยานเหรอ
จักรยานเดี๋ยวเอาไว้ที่ก่อนเดี๋ยว
ไว้ที่สน.สามเสน โอเคนะ เดี๋ยวน้องกลับเองเพราะเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องที่โรงพยาบาลเดี๋ยวปล่อยหมอจะตรวจเสร็จอีกนะ
เพราะว่าเดี๋ยวให้ญาติไปเจอที่โรงพยาบาลเนาะ
ไม่ต้องมีอะไรไปยื่นเขาไหมเนี่ย นี่เอาใบนี่มาแล้วถ่ายใบของผมมาแล้ว
พี่ของพี่รหัสอะไรครับของพี่
อะไรนะ
รหัสพี่
37006
โอเคส่งเปาโลเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ
ไปเลยก็ได้
รีจิระ80 533
เพิ่มเติมจากซอยมา583ว่าจะมา661ถึงปากเกร็ดชั้นที่2ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายภายในซอยโรงเจใกล้เคียงแยกสวนสมเด็จว25 รองศูนย์การแพทย์ชลประทาน
ปล่อย
ชลกรุงเทพ1754
รีจิระ80 533
จิระ8533
เพิ่มเติม3 006ดำเนินการชายหนึ่งราย25รพ.ปาโลพหลโยธิน เป็นนั่งบุคคลกับจักรยานปั่นเวียน ตรงนี้ เลิกว10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ชาลีกรุงเทพทราบปฏิบัติ85 33เพิ่มเติมกรณีว40แยกสี่ย่าน กู้ภัยสามเสน016ให้การช่วยเหลือนำบาดเจ็บว15รพปรพหลโยธินว8จะส่งทางรายชาลีสายด่วน0อีกหนึ่งครั้ง1754
บาดเจ็บชายหนึ่งราย พอดี10นั่งส่วนบุคคลกับเจอยอนำมาที่บ้านเราพอปโลพล